สวัสดีครับวันนี้วัน โอ้โหพฤหัสที่ 11 พฤศจิกายนนะครับ
ไป
วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูราคาวัวนะครับ วัวลูกเลี้ยงครับวัวบาร์มันลูกผสมนะครับสำหรับ ไล่ทุ่งครับคอกนี้เป็นของพี่ขวัญและพี่ก๊อตนะครับแบบนี้ตัวละเท่าไหร่พี่
ตัวละ23,500
23,500 ราคาร้อง
จ้ะ
มีกี่ตัวครับ3 5 6 7 8 9 10ชุดนี้มี10ตัว
จ้ะ
ตัวที่พ่นสีนั้นขายยัง
ยัง จ้ะ
ยังไม่ได้ขายนะครับชุดนี้ 23,500 ครับ มีหลายแบบครับมีทั้งติดไทยนี่แบบนี้หัวโล้นสวย หูใช้ได้ ยาวไปหน่อยแต่ไม่บิดนะนี่หูแบบนี้นะครับ แบบนี้ 23,500 ราคาร้องครับ
ราคาลองอยู่จ้ะ
มีชาโรเล่หนึ่งตัวนี่เล่มั่นนี่ตัวนี้เป็นเหมือนเล่มั่นเลย หนังดี ขาดีนี่ครับ ตัวนี้นะครับเลือกได้นะครับ ตัวเดียวก็ขายนะครับชุดนี้
เดี๋ยวก็ขาย
ตัวเดียวขาย 23,500 ครับตัวนี้ก็ดี ดูครับ ใครที่สนใจครับว่างก็มาดูได้ครับที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบนะครับ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าว่างๆไม่มีอาชีพอะไรแล้วครับ หาวัวมาขายอย่างเดียวครับดีกว่าอยู่เปล่าๆครับ
<laughs> นี่ก็อยู่เปล่าๆ
ดีกว่าอยู่เปล่าๆนะครับชุดนี้10ตัวนะครับสนใจมาดูได้ มาครับขยับมาอีกคอกหนึ่งครับ โตมาอีกหน่อยนะครับโตมาอีกหน่อยรุ่นนี้ ราคาครับผม
อันนี้53,000
คู่ละ
คู่ละ53,000
53,000 ตัวละ 26,500 ครับ
จ้ะ
คู่ละ 53,000 ครับ
นี่
ตัวละ 26,500 นะครับ เดี๋ยวให้พี่เขาไล่ให้ดู ทั้งคอกนี่เห็นมีสีดำตัวนี้ตัวเดียวเนี่ย
13 ตัว
นี่13ตัวหูตัวนี้หัวโล้นนี่ เกือบจะโล้นแล้วต้องไปทำเขานะครับ เชื้อดีสะดือดีครับ ยืนหล่อๆสวยๆก็มีหลายตัว นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูให้นะครับ นี่ครับตัวนี้อย่างตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับนี่สีดำตัวเดียวนะครับทั้งคอก เตี้ยล่ำ นะครับตัวละ 26,500 มาเลือกเอา
จ้ะตัว26,500
แทงสะพายฟรีพยาธิฟรี
ถ้ายกรถอีก
นี่ถ้าโอ้โหตัวนี้ดีครับ
13 ตัว
ถ้าซื้อยกรถได้อีกครับนี่
นี่ จ้ะ
ชุดนี้กี่ตัวพี่
13 ตัว
13ตัวทั้งหมด2ชุดนะครับ2ชุด23ตัว 23,500 มี10ตัว 26,500 มี13ตัวครับผม คอกนี้คอกพี่ขวัญพี่ก๊อตนะครับฝากไว้ด้วยครับผมเดี๋ยวเราไปต่อที่ข้อของพี่เกดกับพี่สาวนะครับ สวยจริง
ลองนะ
มาถึงข้อของพี่เกดกับพี่สาวครับผม ไล่ราคาไปเลยนะครับตั้งแต่เล็กไปหาใหญ่เลยนะครับคู่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับซ้ายแดงเนี่ยครับขวาสีเทาๆขาวๆเนี่ยนะครับคู่นี้เท่าไหร่พี่สาว
ตัวละ18,000ราคาร้อง
36,000 คู่หนึ่งร้องอยู่ต่อได้
36,000 ร้อง
แล้วที่เหลือ3ตัวนี้ครับนี่ครับ
22,500
ดูเอานะครับ ดูเอานะครับพี่สาวบอกราคาแล้วนะนี่3ตัวนี้นะครับ สวยๆครับหนังดีๆครับ ลงทุนน้อยๆก็ได้นะครับแบบนี้คู่นี้ครับ เลี้ยงรอดแน่นี่หูตัวนี้หัวล้น นะครับดูนะครับ2ชุดนะครับชุดนี้2ราคา 18,000 กับ 22,500 ราคาร้องครับผม ขยับมาอีกครับ
ชุดนี้ลองไว้23,500
23,500 มี4ตัวนะครับ
ขยับมานิดนึง
นี่ครับมาใหม่ๆเลยครับ แบบนี้เป็นวัวลูกอีสานนะครับ มาเลี้ยงไร่ทุ่งที่นี่พอโตแล้วก็เป็นวัวสำหรับเข้าขุนอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ นี่ครับ ก็มีบริการเหมือนเดิมนะครับ ถ่ายพยาธิฟรี แทงสะพายให้ฟรีครบครับผม ถ้ามาซื้อของพี่สาวกับพี่เกดนะส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบนี้วัวที่ขายในตลาดนะครับ วัวสวยบามันสวยๆ วัว 20,000 กว่าก็จะแถม มีโปรโมชั่น
อันนู้น
ฝั่งนี้ใช่ไหม เท่าไหร่ครับ
ลองไว้25,000
กี่ตัวครับ
4 6 8
ชุดนี้8ตัวร้อง 25,000 นี่ตัวนี้แยกมา สวยเลยตัวนี้สวยเลย นี่นะครับ เขาไม่ได้ไปซื้อนะครับมีคนมาส่งให้ คัดมาให้คัดไซส์มาแล้วก็ตีราคากันนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ 25,000 ราคาร้องนะครับ ตัวเดียวก็ขายนะครับ นี่ครับ ชุดนี้8ตัวนะครับ ยกได้แยกได้เลย ส่วนใหญ่จะสีออกทางแดงๆเนาะ นี่ ตัวนี้จะเด่นกว่าเพื่อนนี่ เชื้อดี แข้งขาดีใช้ได้หัวก็ดีสวย ครับ นี่นะครับ 25,000 ราคาร้องนะครับ มาฝั่งนี้บ้างครับ
อันนี้จะเป็นรองไว้7,500มี5ตัว
27,500 มี5ตัว
จะมาอีกทีรอบบ่าย
ของพี่สาวมาวันนี้อีกนะครับมีมาอีกโอ้ตัวนี้สวย นี่ครับโอ้ตัวนี้สวย มันจะเตี้ยไปไหมไม่เตี้ยมั้งโอ้โห
มันเป็นบะมั่นอ่ะ
โอ้โห 27,500 ราคาร้องนะครับ ดูตัวนี้ครับดูตัวนี้ครับ
หัวโล้นธรรมชาติอ่ะ
หัวโล้นครับหัวโล้นดีครับ นี่ครับวนให้ดูแล้วนี่โอ้โห
นิ่งนิ่ง
นี่ตัวนี้เตะตาดีครับ นี่ก็โตมาหน่อย
อันนี้ผ่านศึกสงครามเรียบร้อย
นี่ <laughs> ผ่านสงครามมาแล้ว <laughs> นี่ก็ล่ำดีครับ สูงโย่งดีครับพวกนี้ครับ5ตัวนะครับลอง 27,500 นะครับ ตัวเมื่อกี้สวยแล้วตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน นี่ครับส่งพ่อวัวได้นะครับแข้งขา ขอบใบหูสีดำขอบตาดำหล่อดีครับตัวนี้ครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นนะพี่
อันนั้นจะเป็น6,500
ชุดนี้มี4ตัว 26,500 ครับ นี่ครับ ขอคาไซส์ให้ดูเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ครับ 26,500 บาท ราคาร้องนะครับต่อได้ แล้วของพี่เกดกับพี่สาว วันนี้มีมาอีกนะครับ
มารอบบ่าย
มารอบบ่ายตอนเย็นก็มาดูได้หรือไม่ก็พรุ่งนี้เช้าครับ ถ้าพรุ่งนี้เช้ากลัวมาไม่ทันก็ตอนเย็นมารอดูได้ครับนี่ แบบนี้ร้อง 26,500 นะครับ เอาละครับวันนี้2คอกนะครับของพี่ขวัญกับของพี่เกดนะครับ วันนี้ฝากติดตามไปด้วยราคาวัวสดๆร้อนๆเลยครับผมบ่ายมาอีกครับ วันนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ